สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับพวกเรานะครับ ทีมงานเสือฮิวเมืองบังไฟ Channel นะครับผมวันนี้ก็จะพามาตกปลานะครับที่เขื่อนลำปาวอยู่ฝั่งหนองกรุงศรีนะครับ พอดีฝั่งกาฬสินธุ์เอ้ยพอดีฝั่งสาสขันนะครับ เต็มนะครับทั้งทางโค้งแล้วก็สารแดงนะครับ หมายดังนะครับผมเต็มนะครับไม่มีที่ลงนะครับ แล้วก็ได้หมายแล้วพอดีมีข้างๆนะครับเขาลงกันไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
ตอนนี้ครับบรรยากาศของเขื่อนลำปาวเพิ่งลงเบ็ดเสร็จ
เดี๋ยวเจมส์ มาแล้วมา ปลาหน่อยว่ะ ปลาหน่อยปลาหน่อย หนามนี่คือของเด่นวะ บ่อยู่ความป่า หนาม เอาเลยเขาก็ดีเหรอวะ อีกแม่ โอ้ยเฮียเอ้ยอะไรวะ
คนคน
ปลาหน่อยวะเฮีย
คนอื่น คนอื่นดูดูเป็ดกูปะกูดูหนังกูโอ้ย เกิดนี้มึงเบิ่งเด้อ
บ่อยู่อ่ะ
แต่
อยู่กับปลาหน่อยอ่ะ ของผม โอ้เดี๋ยวละ รุดไปแล้วปลา มีสแลงเลยสัตว์
ดูเรือ นี่พี่ก็ขึ้นในนักเรียนอยู่
เอา ตะคอเบ็ดรุดอะไอ้เหี้ย
ฮะ
ตะคอเบ็ดบ่อยู่
อืม
เหี้ยเอ้ย
เรียบเลยนะ หึ ยังที่หยดวะ
น้ำ อุ้ย อุ้ยว่าหลุดอีกเด้อ เบาเวงหลุดมาขึ้น โอ้ ของอีกแล้ว นี่หยังมาทั้งนานไหม รุดเบิด ปลากระลุด ไอ้เหี้ย ยูอิงติง
เหล่าเซียนทั้งหลายเหล่าเซียนทั้งหลายตื่นตื่นหกโมงแล้ว ตื่นตื่นหกโมงแล้ว ตื่นตื่นตื่นนั่งเฝ้าเบิดคืนเปล่าบ่กินนี่ ตื่นเลยตื่นเลยเหล่าเซียน
ครับบรรยากาศเช้านี้ครับผม เมื่อคืน เมื่อคืนไม่แห้วนะครับ เหมือนแห้วครับผม <laughs> ตามกันต่อเช้านี้ครับ ครับผมนานาตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับก็เงียบๆมีแต่ปลาเล็กเข้าครับผม โซนนี้นะครับคนจะไม่ค่อยเยอะนะครับโซนฝั่งหนองสีนะครับน้ำลงลงไปเยอะนะครับผม แต่ก่อนนะครับน้ำท่วมเต็มตลิ่งนะครับคนแน่นเอียดนะครับตอนนี้ก็ คนนะมีแต่คนต่างถิ่นมานะครับ เพี้ยนใหญ่ปะ โอ้ <laughs> มันมาแล้วมันมาแล้ว เขากำลังสิกลับไปนี่ <laughs>